สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่ช่อง Aoy Channel นะเจ้า วันนี้เฮาจะมาบอกวิธีก๋านปอกบะยงชิดกั๋นนะเจ้า แล้วเฮาจะเอาเปลือกบะยงชิดมาทำดอกกุหลาบสวยๆ ไว้หื้อแต่งจานกั๋นตวยนะเจ้า ก่อนจะเอามาปอก เฮาก็นำบะยงชิดไปล้างทำความสะอาดยางเปิ้นออกก่อนนะเจ้า แล้วเฮาก็นำมาปอกนะเจ้า ปอกโดยตี้ว่าปาดตังหัวก่อนเนาะ แล้วก็หมุนมีดไปเรื่อยๆ จ๋นรอบ แล้วตี้สำคัญบ่ดีหื้อเปลือกบะยงชิดขาดออกจากกั๋นนะเจ้า บะยงชิดเป๋นพืชตี้พัฒนามาจากมะปรางนะเจ้า หรือว่าบะผางบ้านเฮานี่นะเจ้า เป๋นพัฒนาสายพันธุ์มาเนาะ ทำหื้อลูกเปิ้นใหญ่ แล้วก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ เนื้อหนา รับประทานอร่อยนะเจ้า เป๋นผลไม้ตี้ปลูกและจะหื้อผลผลิตในฤดูร้อนนะเจ้า ระหว่างเดือนมีนาเมษาเนาะ เปิ้นก็จะหื้อผลผลิตออกมา ได้ลิ้มชิมรสกั๋นนะเจ้า มีประโยชน์มากมาย โดยมีวิตามินซี มีเบต้าแคโรทีนนะเจ้าสูง ต้านอนุมูลอิสระนะเจ้า และยังเป๋นยาระบายอ่อนๆ หื้อกับผู้ตี้มีอาก๋านท้องผูกแหมตวยนะเจ้า ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อย เฮาก็คว้านเม็ดในออกจะอี้เลยนะเจ้า ใช้ป๋ายมีดคว้านเสียบลงไปนะเจ้า ตรงหัว แล้วก็เอามีดหื้อชิดเม็ดในตี้สุดนะเจ้า แล้วก็ก้อยๆ คว้านนะเจ้า แล้วก็กลับด้านเนาะ เอาแหมด้านนึ่งก้อยๆ เสียบแล้วก็คว้าน แล้วเฮาก็จะใจ๊ป๋ายมีดดันเม็ดเปิ้นออกจะอี้นะเจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมาทำขยะตี้เฮาปอกออกจากเม็ดมะยงชิดนะเจ้า ก็คือเปลือกของเปิ้นเนาะ แตนตี้เฮาจะทิ้งเป๋นขยะ เฮาก็นำมาขดเป๋นดอกกุหลาบเนาะ ดังฮูปนี้เลยนะเจ้า นำมาขดเป๋นดอกกุหลาบเพื่อตี้จะนำไปแต่งจาน หรือว่านำไปประดับจานผลไม้หรือจานขนมของเฮานะเจ้า เฮามาดูวิธีขดดอกกุหลาบกั๋นแหมรอบนะเจ้า ใจ๊ด้านตี้เป๋นป๋ายแหลมนะเจ้า ขดไว้ตังในเป๋นก้นหอยเนาะ หงายแบบนี้นะเจ้า แล้วก็ขดๆ ไปเรื่อยๆ นะเจ้า แล้วตรงขั้วของเปิ้นปิดก้นไว้เลยนะเจ้า พอเฮาหงายขึ้นมา เฮาก็จะได้ดอกกุหลาบงามๆ จาอี้นะเจ้า วิธีก๋านปอกมะยงชิดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เอาเม็ดออกเนาะ แล้วเอาเปลือกมาทำดอกกุหลาบนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งหื้อตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า